พร้อมลุย ประกาศรายชื่อ 30 นัก volleyball หญิงทีมชาติไทย ลุยศึกเนชั่นลีก VNL 2025 การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ที่เตรียมจะเปิดฉากการแข่งขันฤดูกาลใหม่กันระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 โดยในปีนี้สหพันธ์ volleyball นานาชาติ IFV ได้ตัดสินใจเพิ่มทีมจากเดิม 16 ชาติเป็น 18 ทีมลงแข่งขันกันทั้งหมด 3 สัปดาห์เหมือนเดิมเพื่อหา 8 ทีมที่อันดับดีที่สุดเข้ารอบไฟนอลเหมือนเดิม ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการเปิดเผยรายชื่อนักกีฬาที่ทางสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยได้ทำการยื่นรายชื่อนักกีฬาครบทั้ง 30 รายเป็นที่เรียบร้อย รายชื่อ 30 นักกีฬา volleyball หญิงทีมชาติไทย หัวเสา ดลพรสินโพ วริศราศรีทาเลิศ กาญจนาศรีสายแก้ว สศิภาพรจันทวิสูตร กติกาแก้วพิน ชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ สุภาวดีพันวิไล นุชนาถ หอมพิทักษ์ บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง วารุณีการรำ หัตยาบำรุงสุข ณัฐริกาวสาร กัญญารัตน์ขุนเมือง สศิธรเจตะ วิมลรัตน์ ธนพันธ์ บีหลัง พิมพิชยากกรำ ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ ธนัชชาสุขสด นันพัฒน์มูลจะคำ ณัฐิมากุบแก้ว วิรัญยุพา อินจันทร์ ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย นิชากรวันศุกร์ กัลยรัตน์คำวง จิดาภานาหัวหนอง เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด กนกพรแสงทอง ณัฐนิชาใจแสน ณัฐนิชา แซ่เหลา หัวหน้าผู้ฝึกสอน เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร สำหรับการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 สนามแรกจะแข่งขันที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มิถุนายน 2568